สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนดูว่า Facebook ของแฟนเราเนี่ย ได้ไปขอใครเป็นเพื่อนบ้างนะครับ เราสามารถเช็คได้ยังไงนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราอยากจะรู้ว่าแฟนเราหรือเพื่อนของเราเนี่ยได้ส่งคำขอไปหาใครบ้างเนี่ย เราจะไม่สามารถเช็คได้ถูกต้องไหมนะครับ มันจะไม่ขึ้นฟ้องในการแจ้งเตือนนะครับ อาจจะขึ้นแหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่านานๆไปเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นถูกต้องไหมนะครับ แต่วันนี้นะครับพี่พรประภานะครับ ก็เลยบอกว่าเฮ้ย คุณแมมโบ้คะมันมีวิธีการดูไหมว่า แฟนเราเนี่ยหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยได้ไปขอใครเป็นเพื่อนบ้างในแต่ละวันหรือว่า หลายวันที่ผ่านมา มันสามารถดูได้ไหมนะครับ ก็เลยคิดว่าคลิปนี้มันน่าจะตอบโจทย์นะครับ เราสามารถเช็คได้นะว่าเฟซของแฟนเราหรือว่าเฟซของเราเนี่ยไปขอใครเป็นเพื่อนบ้างนะครับ แล้วก็ วิธีการเข้าไปดู เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยว่ามันทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นให้เราเปิดเฟซขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ให้เราไปที่ขีด3ขีดที่อยู่มุมขวาด้านบนนะครับ ถ้า iOS ก็ขีด3ขีดที่อยู่มุมขวาด้านล่างนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วในหน้าเฟซนะฮะ ให้เราเลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะฮะ มองหาการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ จะอยู่ เกือบท้ายสุดเลย หลังจากนั้นก็ให้เรามาที่การตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเข้ามาสู่หน้าบัญชี เอ๊ะ วันนี้ยังไง พูดกลับไปกลับมา เลื่อนลงมา เลื่อนขึ้นไป เลื่อนไปนะครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบน วันนี้ผิด พูดผิดผิดถูกถูก มายังหน้าส่วนเข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับ ที่เป็นเหมือนรูปนามบัตรนะ กดคลิกเข้าไปครับ เลื่อนขึ้นไปด้านบนครับ หน้าตาอาจจะดูแปลกไปนิดนึงนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ กับเวอร์ชันเดิมๆที่ผ่านมานะครับ อยู่ในหัวข้อนี้ครับ เพื่อนและผู้ติดตามนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ในนี้ก็จะบอกว่าเพื่อนที่คุณเชื่อมต่อด้วยในขณะนี้นะครับ แล้วก็ คำขอเป็นเพื่อนที่ส่ง นะครับ หมายถึงว่าเฮ้ยเฟซเนี่ยนะครับ หรือว่าเฟซของเราเนี่ย ได้ส่งคำขอไปให้ใครบ้างนะครับ เราสามารถเช็คได้นะ ว่าเฮ้ย ส่งไปหาคนนี้ คนนี้ คนนี้ วันที่เท่าไหร่เนี่ย ก็เข้าไปดูในนี้ได้เลยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ รอนิดนึงนะฮะ ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนเลยนะครับ แต่ถ้าใคร ถ้าไม่อยากรอนานก็นี่แนะนำให้ใช้ Wi-Fi นะครับ นี่ครับ มันก็จะบอกหมดเลยวันที่ 9 ตุลานะครับ ได้ส่งคำขอไปหาใครบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะรับหรือไม่รับอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ก็คือมันจะโชว์หมดเลยว่าถึงจะรับเป็นเพื่อนหรือไม่รับเป็นเพื่อนเนี่ยสามารถเช็คได้จากตรงนี้เลยนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็มา ดูว่าเฮ้ยมันใช่คนนี้ไหม ใช่คนที่เรา เฮ้ยคิดว่าใช่หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ตัวกล้องนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดนะครับ หรือว่า เราจะมาตั้งก็ได้นะครับ วันเริ่มต้นนะครับ แล้วก็วันสิ้นสุด เริ่มต้นเราจะเอาเดือนไหนอะไรเงี้ย แล้วก็สิ้นสุดเราจะเอาเดือนไหนเงี้ย เราก็เข้ามาตั้งเอานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนเนาะในการ เช็คกันเผื่อไว้ก่อนนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืม นะครับ กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ